สวัสดีค่ะ ค่ะมื้อนี้ข้าวครัวสิเฮ็ดขนมหวานค่ะพี่น้องสิเฮ็ดขนมเทียนใส่หวานค่ะก็สิเป็นเอ่อเฮ็ดเป็นสาคูค่ะมื้อนี้เฮามีสองสีเดี๋ยวเฮาสิผสมกันเนาะค่ะเนาะค่ะอันนี้ก็เป็นงาค่ะสิใส่งาลงไปน้ำแล้วก็ถั่วค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปคั่วค่ะแล้วก็อันนี้เป็นมะพร้าวเฮาค่ะเฮาสิขูดค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นเลยเฮาสิคั่วถั่วก่อนค่ะแล้วค่ะเนาะอันนี้เป็นเกลือสิใส่ลงไปตั้งกระทะขึ้นเฮา คั่วแล้วก็เอ่อเอาเกลือใส่จักหน่อยค่ะ ค่ะคั่วถั่วก่อนนะคะต้องเฮ็ดแนวอื่นต่อเนาะค่ะเนาะ ค่ะใส่ไฟปานกลางคั่วไปจนเขาสุกแล้วก็ เขาจะออกมาแกะเปลือกค่ะ ค่ะถั่วเฮาก็สุกแล้วค่ะพี่น้องเฮาก็สิมาปอกเปลือกออกค่ะ ก็สิมีถั่วแบบสำเร็จรูปที่แบบเขาเจ้าขาย ที่ปอกเปลือกแล้วก็มีค่ะพี่น้องแต่ว่าตอนไปตลาดมันหาบ่เห็น เอาแบบนี้ก็หอมดีคือกันค่ะพี่น้อง ปอกออกมาจากเปลือกของเขานี่มีความสะอาดมากกว่าค่ะมีความแบบกรอบ กรอบแล้วก็หอมหอมเปลือกของเขาเนาะค่ะเนาะ ค่ะเฮาสิมาปอกออกแล้วก็จะเอาไปตำค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะตอนนี้เฮาก็สิมาตำค่ะพี่น้องปอกเปลือกออกแล้วค่ะค่ะเฮาก็สิตำร่วมกันกับเอ่องาค่ะ เฮาก็สิตำงาลงไปก่อนค่ะ ค่ะตำพอบุบๆแล้วค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วก็เอาถั่วเข้าลงค่ะ สิตำแยกกันก็ได้ค่ะ อันเฮาเฮ็ดหลายก็ตำแยกกันก่อนมันจัง มันจังแหลกคนละแบบเนาะค่ะเนาะมันจังบ่เออ บ่เยอะเกินไปในครก อืมแค่นี้ก็ได้แล้วค่ะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะเฮาก็ จะไปปอกมะพร้าวค่ะพี่น้อง ค่ะตอนนี้กำลังขูดมะพร้าวค่ะ ค่ะตอนนี้เฮาก็สิมาผัดค่ะพี่น้องอันนี้เป็นถั่วกับงาที่เฮาตำรวมกันค่ะ เกลือค่ะประมาณครึ่งช้อนชาค่ะกะเอาเลยค่ะเฮาเฮ็ดหลายก็เพิ่มขึ้นไปอีกเนาะค่ะมื้อนี้ก็ใส่น้ำตาลสองอย่างน้ำตาลทรายกับน้ำตาลมะพร้าวค่ะ อันนี้มะพร้าวของเฮาที่ขูดไว้ค่ะพี่น้อง ค่ะจะไว้เอาน้ำไปเติมนิดนึงเนาะค่ะเนาะ ค่ะตั้งกระทะขึ้นค่ะ เอาตัวนี้ลงไปคั่วก่อนค่ะ ค่ะใส่น้ำตาลเกลือลงไปร่วมกันคั่วคั่วให้เกิดความหอมนิดนึงค่ะ เราจั่งใส่แนวอื่นลงไปเนาะ ค่ะตอนนี้น้ำตาลก็เริ่มหอมแล้วค่ะพี่น้องเริ่มหอมแล้วเสร็จแล้วเราก็ใส่พร้าวลงไป ใส่ถั่วเราลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันจักหน่อยก่อนเดี๋ยวเราสิหยอดน้ำนำค่ะ ค่ะแนวผัดนี่สิ นี่ค่ะตะหลิวอืมหักพร้อม หักมื้อเช้าเลยค่ะพี่น้องค่ะก็ใส่เป็นตะหลิวไม้เนาะค่ะเนาะ มันสิแบบเข้ากันกับการเฮ็ดของหวานดีค่ะ ดีก็สิเป็นตะหลิวที่เป็นเอ่ออลูมิเนียม เนาะค่ะเนาะ อืม ค่ะพี่น้องตอนนี้เขาสิหยอดน้ำจักหน่อยค่ะ อืมนี่กลิ่นหอมของมะพร้าวค่ะพี่น้อง มะพร้าวกับน้ำตาล ค่ะเฮาอ่าผัดลงไปแล้วเฮาซิมเบิ่งค่ะพี่น้อง มักความหวานขนาดใด ค่ะหยอดน้ำลงไปอย่าให้เขาเละค่ะค่ะ ผัดไปให้เขาเข้ากัน ค่ะพี่น้องเขาก็ขัวเขา จนว่าเขาออกเป็นสีน้ำตาลค่ะ ให้มะพร้าวได้เกิดการเผาไหม้เนาะค่ะเนาะออกมาเป็นสีน้ำตาลอ่อน ก็จัดว่าใส่ได้ค่ะความข้นของเขาเดี๋ยวเขาก็สิ ซิมมั่งแล้วก็ถ้าเกิดต้องการหวานเพิ่มเค็มเพิ่มเขาก็เติมค่ะ แล้วก็เอ่อรอให้เขาเย็นโตแล้วเขาก็สิไปเฮ็ดเป็นก้อน เนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ สิได้ความหอมของเอ่อกลิ่นหอมของมะพร้าวขึ้นมาค่ะเขาต้องการให้เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ ถึงปานกลางเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ใส่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวซิมมันจักหน่อยค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ มันต้องการ หวานตามใจเลยค่ะตามใจผู้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ค่ะเขาสิ ยกออกแล้วก็รอให้เขาเย็นโตค่ะ เดี๋ยวเขาสิไปเฮ็ดอย่างอื่นต่อค่ะ ค่ะตอนนี้เขาก็สามารถตัดตองค่ะพี่น้องค่ะใส่ถ้วยตัวนี้เป็นแม่พิมพ์ค่ะ วางลงไปเขาก็เอาใส่มีดคมๆ กรีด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 ตัดตัดหน่อยค่ะ ค่ะ ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะในหนึ่งใบเดี๋ยวเขาเสียไปจะมาแล้วค่ะ ค่ะตอนนี้เขาก็สิแช่สาคูค่ะแช่ไว้ประมาณห้านาทีค่ะแล้วก็เสียไปล้างขึ้นค่ะ ค่ะสิแช่ไว้ห้านาทีค่ะพี่น้องเดี๋ยวเขาก็จะเอาไปล้างออกค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ล้างออกค่ะพี่น้อง ค่ะเขาก็อืดขึ้นค่ะ แต่ว่าเขาก็ต้อง ล้างออกจักหน่อย ค่ะเขาก็คนให้เข้ากันจักหน่อยค่ะพี่น้อง เขาก็สิบ่ขยำให้เขาแตกหรอกค่ะเขาต้องการที่เห็นแบบเป็นเม็ดๆจักหน่อยแล้วก็เนาะ จังสิออกมางามค่ะ แต่คนให้เขาเอ่อ เข้ากันแล้วก็ให้ ให้เขาเละนิดนิดนึงค่ะ ค่ะตอนนี้เขาก็สิมาห่อค่ะพี่น้อง ค่ะเขาก็จะเอาน้ำมันทาพร้อมค่ะนี่ใส่ของเขานี่ อ่า สาคูเขาค่ะ เขาก็สิทาน้ำมันลงไปค่ะพี่น้อง เออเฮ็ดเป็นกลวยเนาะค่ะเนาะ ค่ะตัวนี้เขาก็เฮ็ดเป็นก้อนค่ะเฮ็ดเป็นก้อนไว้ก้อนก็ได้ค่ะ ก้อน แบบนี้ค่ะ เอาสาคูใส่ค่ะ ใบตองเขาค่อนข้างเล็กค่ะเพราะว่ามันใบใหญ่หาใบใหญ่บ่มีค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเฮ็ดเป็นไส้น้อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะเอานี่โปะค่ะ กาให้มันพอดีกันกับใบตองเขาค่ะ ค่ะได้แล้วหนึ่งอันค่ะ ค่ะตอนนี้เขาก็สิมาหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะเขาก็ห่อเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะเขาใส่หม้อไว้เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะอ่า ใส่น้ำลงไป ให้ใส่ใบเตยน้ำค่ะเติมความหอมเนาะค่ะเนาะ ค่ะแล้วก็ปิดฝาค่ะ ประมาณสามสิบนาทีเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องเขาก็เช็คเบิ่งแล้วสุกแล้วค่ะแล้วเขาสิมาย้ายออกจากหม้อค่ะ ค่ะพี่น้องตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสุกแล้วค่ะขนมเทียนของเฮาค่ะเฮาสิมาแกะเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ค่ะ ขนมเทียนไส้หวาน ไส้มะพร้าว ทำด้วยสาคูนะคะ ค่ะเฮาบ่ใส่สาคูเฮาก็ใส่เป็นแป้งข้าวเหนียวค่ะ ค่ะพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งค่ะ อ่าสูตรนี้แซ่บๆค่ะจังใดก็ขอบคุณหลายๆที่รับชมมื้อนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าไปเฮ็ดขายเฮ็ดเอ่อ ให้ใบตองใหญ่กว่านี้จักหน่อยค่ะ นี่ค่อนข้างเล็กนิดนึงเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็สิขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย